สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ กับทีมงานแม่สั่งลุยรถไถซิ่งนะครับ วันนี้ก็ มีงานแล้วครับ รื้อผานครับผมเผอิญจะสับเปลี่ยนครับผมเอา 3ใบหน้าไปไว้3ข้างหลังครับแล้วเอา3ใบหลังมาไว้ข้างหน้าครับคือข้างหลังมันเริ่มสึกแล้วครับเริ่มหมดเยอะแล้วครับผมก็เลยจะสลับเอามาใช้ข้างหน้าเพื่อว่า มันจะได้หมดเยอะไม่หมดเยอะไงครับ มันจะได้กินเท่าๆกันครับถ้าให้ปล่อยให้หมดเยอะแล้วเวลาเราปรับผานปรับอะไรมันยากครับมันกินไม่เท่ากันครับ แล้ว ช่วงที่มันหมดยังไม่ค่อยเยอะเราสามารถสลับมาไว้ข้างหน้าได้แล้วเราก็สามารถปรับผานอะไรได้ดีเหมือน ปกติครับผมถ้ามันหมดเยอะเรามาพอเราสับเปลี่ยนปุ๊บมันมาปรับยากครับเหมือนข้างหน้าอยู่เยอะข้างหลังอยู่น้อยอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ ก็เลยเอามารื้อครับนี่ครับแต่ต้องเขียนเลขไว้ด้วยนะครับ ตัวไหนหมายเลขเรียงไว้ครับเพื่อว่าเราจะได้สลับถูกนะครับก็รื้อเสร็จก็เอามาล้างครับล้างทำความสะอาดก่อนครับ เพื่อว่าจะได้ใส่ไปคืนครับมันก็มีดินมีอะไรเข้าเนี่ยครับ กำลังให้นายช่างล้างอยู่ครับเนี่ย อันนี้ช่างประจำเลยนะครับ นายช่างประจำ เนี่ยต้องทำความสะอาดแล้วค่อยเอาเข้าไปคืนครับสลับเสร็จครับก็ทำกันเองครับผม จ้างเขาไม่ไหวหรอกอาชีพรถไถครับถ้าไม่หัดทำเองครับแต่จะจ้างเขาทุกอย่างก็ไม่เหลือครับ อันไหนพอทำได้ก็ทำทำไม่ค่อยได้ก็โทรถามช่างเอาครับผม <laughs> หัดทำเองไว้ครับ ถ้าจ้างเขาอย่างเดียวนี่โอ้อาชีพรถไถนี่เหลือน้อยครับ เนี่ยครับ ต้องหัดทำไว้เองครับก็พี่ๆนาๆคนไหนใจก็ส่วนมากก็เห็นแต่ทำกันเองแหละครับผม ยกเว้นว่าใครทำไม่เป็นจริงๆนะครับแต่ก็ไม่ยากนะครับลองเอาไปทำดูครับผมนี่ครับ ทำเสร็จอะไรเสร็จก็เอาไปไถเหมือนเดิมนั่นแหละครับเนี่ยครับล้างเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวก็ประกอบแล้วครับเนี่ยครับก็เลยเอามาฝากครับเพื่อเป็นแนวทางว่าพี่ๆนาๆคนไหนจะ ยังทำไม่เป็นเนี่ยครับก็ถอดไม่ยากครับเนี่ยครับแค่นี้เสร็จก็ประกอบขึ้นครับผมถ้าดูคลิปผมแล้วมีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ